เป็นต้อหินสามารถผ่าตัดต้อกระจกได้หรือไม่นะคะคำตอบคือได้นะคะ สามารถผ่าตัดต้อกระจกได้ แต่จะต้องเฝ้าระวังดูแลมากกว่าปกตินะคะหนึ่งเนี่ยเราจะผ่าตัดก็ต่อเมื่อความดันของลูกตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะสองความดันที่ปกติเนี่ยก็จะต้องปกติมาสักพักหนึ่งไม่ใช่ว่าเพิ่งคุมได้แล้วก็ผ่าตัดเลยนะคะสามเนี่ยจะต้องไม่ได้มีการอักเสบในตาร่วมด้วยในตอนนั้นนะคะหรือมีภาวะที่มีการอักเสบเฉียบพลันก็ต้องเอ่อรักษาให้ภาวะตรงนั้นเนี่ยหายไปก่อนถึงจะผ่าตัดต้อกระจกได้นะคะ จากนั้นเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องดูแลเรื่องความดันลูกตาหลังผ่าอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าความดันเนี่ยอาจจะควบคุมยากกว่าคนปกติโดยทั่วไปสองเนี่ยก็จะต้องมีการแจ้งคุยเรื่องการมองเห็นนะคะ เพราะว่าต้อหินเนี่ยเส้นประสาทบางส่วนจะหายการมองเห็นจะไม่ได้